ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
ในไดที่ 3 ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกบริเวณนี้ว่าหมู่เกาะ 5 ใหญ่ของจังหวัดกระบี่ นะครับ จะมีด้วย 5 เกาะแต่ฝั่งด้านที่เราเห็นอยู่กันอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านฝั่งซ้ายมือทุกคนขวามือครูนะครับ จะเป็นเกาะ 5 ใหญ่มีด้วยกัน 5 เกาะนะครับ เกาะ 5 นี้จะเป็นเกาะ 5 ทางด้านฝั่งทิศตะวันตก ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งในการดำครั้งนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากการดำจากจุดที่เราได้ที่ 1 กับได้ที่ 2 ที่ผ่านมา คือจุดบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เขาว่าการดำแบบ PNT หรือเขาเรียกว่า cave dive นั่นเอง จุดตรงนี้นะฮะเราจะเรียกเกาะ5ด้านใหญ่เกาะ5ใหญ่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตก เราจะมี พานักดำน้ำนะครับ ทุกคนนะครับจับคู่ buddy จะแตกต่างกันนะครับเพราะเรามีบทเรียนตั้งแต่ได้ที่ 2 คือ เรา buddy หาย ครั้งนี้จะจับเป็น buddy กันหน่อยให้ลงเป็นทีมเพราะว่าครั้งนี้ตอนนี้เราจะลงประมาณเกือบ5 โมงแสงจะเริ่มน้อยลงฉะนั้นวิธีการก็คือลงจากจุดทางด้านฝั่งที่เป็นตกไล่ลงมานะครับไอ้ฝั่งที่เป็นถ้ำอยู่นะครับ ต้องรอครูนิดนึงว่าครูอนุญาตให้เข้าไหมเพราะว่าข้างในถ้าเกิดว่าเราลอยตัวไม่ดีเข้าไปถ้ำแรกนะครับถ้ำแรกจะต่ำอยู่ที่ความลึกประมาณ 15 เมตร เข้าไปแสงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ความยาวของภายในถ้ำประมาณ 50 เมตรนะครับความกว้างจะเป็นห้องโถงใหญ่ นั้นยังไม่ได้ถ้ำแรกแต่ว่าเข้าไปดูปลาหาไปดูกุ้งตัวตลก ตัวเล็กๆซึ่งอาจจะเจอนะครับประมาณ 3-4 ตัว หลังจากนั้นจากเสร็จจากถ้ำใหญ่ถ้ำแรก เราจะไล่มานะครับครูตั้งชื่อมันว่าถ้ำแมคโดนัลล์คือเป็นถ้ำคู่นะถ้ำคู่คือ เข้าจากอีกหนึ่งถ้ำนะครับ มาทะลุอีกถ้ำหนึ่ง นะฮะแต่ข้างล่างจะมีอีกถ้ำซ้อนอีกถ้ำถ้ำนั้นห้ามเข้าเขาเรียกว่าถ้ำจิมมี่นะครับเขาเราจะอยู่ทั้งสองถ้ำเข้าด้วยกัน ซึ่งการไต่ระดับตั้งแต่ 25 เมตรนะฮะจับขึ้นมาเราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราใช้การดำแบบทิศทางไปกลับเพราะตอนนี้กระแสน้ำค่อนข้างจะลงและลงเร็วด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งกำหนดเรื่องของเวลาดำคือดำไม่เกิน 50 นาทีให้อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีเพราะแสงจะเริ่มน้อยลงมาเรื่อยๆเพราะไม่เกิน6 โมงครูว่าน่าแสงน่าจะหมด ทุกคนมีคำถามไหมครับในการดำครั้งนี้ มีบ้างไหม
เคลียร์ครับ
เคลียร์ไหม
เคลียร์
ถ้าเคลียร์แล้วไปกันเถอะครับ เรามีเวลาน้อย เชิญทุกคนเลยครับไป
เกาะ 5 เป็นกลุ่มเกาะหินปูนขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นแอ่งน้ำตรงกลาง คล้ายทะเลสาบที่ถูกล้อมรอบด้วยแก่งหินขนาดใหญ่ 5 แก่ง โอบล้อมเป็นวงกลมค่ะ ส่วนใต้น้ำก็มีถ้ำขนาดใหญ่สลับซับซ้อน บรรยากาศด้านล่างออกแนวลึกลับค่ะ ถึงแม้ว่าวันที่เราลงไปดำ น้ำจะค่อนข้างขุ่นและแสงน้อยไปหน่อย แต่ก็ได้อารมณ์แบบผจญภัยใต้ทะเลลึกดีเหมือนกันค่ะ
โลกช่างวุ่นวายนัก ไปพักให้สุขหัวใจ ค้นหามุมที่สดใส อะไรที่ดูสวยงาม ชี วิตผู้คนมากมาย ถนนที่อยู่แสนไกล ถึงแม้จะอยู่ตรงไหน จะไปค้นมาให้เธอ มองทะเลที่แสนกว้างใหญ่และปล่อยให้ใจหลุดลอยออกไปสักวันจะเป็นภูเขาหรือฟ้าบนนั้นแค่มองก็สุขใจ จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์
เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับไดที่3สำหรับวันนี้โอ้โหยอดนะเป็นไงพี่แก
โอ้โหสวยงามครับ
แหมมันได้เห็นความหลากหลายของปะการังทั้งอ่อนทั้งปะการังแข็ง
ฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้น
ไงครับเจออะไรบ้างครับพี่
เมื่อกี้ที่เชียร์ดูมีมอลเล่ด้วยไหม
มีมอลเล่แล้วก็ปลาโนลี
โอ้ใหญ่มากเท่าขาเลยค่ะ
และปลาปลากระเป้า
โอ้
ใช
ครับผม
่
หลากสีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมว่าจุดเด่นของไดที่3เนี่ยก็คือทิวทัศน์ใต้น้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้ำแล้วก็โอ้โห
หน้าผา
เหมือนเทพนิยายเลย
เออ
สวยงามมาก
ใช่ฮะน้ำก็ใสไหม
ใส
ครับ
ใสมากๆเห็นนะ
มาก
ใช่
ครับนะฮะที่เราดำไปผ่านเมื่อกี้ก็คือเรียกว่าเกาะห้าใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่คืนนี้เราก็นำบริเวณนี้ฮะเขาเรียกว่าแถวนี้เห็นฮะเขาเรียกว่าลากูน
ครับครับ
อ่า
เกาะห้าลากูนซึ่งมีความเสน่ห์ของมันดึงดูดก็คือว่าจะมีความใสของน้ำจะมีทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะสวย
อยู่ในบริเวณของ
ค่ะ
บริเวณของเรา
เกาะห้า
แต่เรื่องราวของการดำน้ำและ liveaboard ยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าเสน่ห์ของ
ครับ
อันดามันใต้เนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะครับ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสี่คนขอลาไปก่อนนะครับ
ติดตามกันต่อสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่
ครับ
ครับ
แค่มองก็สุขใจ
ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์